สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Supersub TV นะครับ เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ทางช่อง T Sport Channel นะครับ พบกับผมจิรพัฒน์พรหมลารับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ ก็ข่าวสารนะครับ เนื้อหาสาระของฟุตบอลไทยในรอบสัปดาห์นะครับพบกับผมเป็นประจำนะครับ ก็มาสรุปข่าวให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ วันนี้มีหลายข่าวเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับ ไปกันที่บทสัมภาษณ์กันก่อนนะครับ บทสัมภาษณ์ของ ประธานสโมสรปัตตานี FC นะครับหรือว่าเศรษฐ์อันยุฟรีนั่นเองนะครับ ก็ไปฟัง ท่านประธานสโมสรกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็ปัญหาของสโมสรจะจัดการอย่างไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนักกันทุกสโมสรเลยนะครับ ไปฟังกันเลยฮะ
ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของทีมปัตตานี FC นั้น มีความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ครับก็ ตอนนี้ เราได้คุยในทีมงานนะครับ2รอบและ3รอบแล้วนะครับ หลังจากที่ เว้นมา3เดือนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้ คุยก่อนที่จะมีโควิดนะครับ ซึ่งทีมได้แข่งขันไปแล้วก็คือ2นัดนะครับ ก็ทำให้ เราเนี่ยมีความรู้สึกนะครับว่าเนี่ยเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว
ครับผม
นะครับพอหลังโควิดเนี่ยพอโควิดมาเนี่ย เราก็หยุดสักพักหนึ่งแล้วก็เด็กของเราเราก็ทำความเข้าใจ นะครับทำความเข้าใจกับเด็กแล้วก็เด็กนั้น ก็เข้าใจ ในการทำงานของทีมนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีการประชุม2ครั้งนะครับเพื่อที่จะ มาคุยกันนะครับว่า ในปีนี้นะครับหลังจากที่เราเห็นความชัดเจนของทางสมาคมว่า จะให้มีการแข่งขันในวันที่ในเดือนกันยานะครับ เราก็ได้มีการประชุมนะครับ ว่าปีนี้เราจะเอากันอย่างไรนะครับเพราะว่า ระยะเวลาการแข่งขันมันจะสั้นลงนะครับอาจจะเป็น5เดือนนะครับเราก็เลย เรามาคิดในเรื่องของการวางแผนกรอบเวลา5เดือนนะครับ ก็ได้ข้อสรุปมา บ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ยังอยู่กับทีมอยู่ นะครับเราก็มาคิดว่า เราเนี่ย ต้องการผู้เล่นนอกหรือไม่นะครับแล้วก็เป้าหมายเราเนี่ยอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับเราจะมาบริหารทีมในไซส์ไหน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ เริ่มจะชัดเจนนะครับ
กับสถานการณ์ฟุตบอล ไทยปัจจุบันตอนเนี้ยที่ในลีกไทยด้วยเนี่ยเกี่ยวกับปัญหาโควิดแล้วก็ปัญหาแต่ละทีมที่พักทีมไปในส่วนของประธานสโมสรปัตตานี FC มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในเรื่อง
คือผมดูนะครับอย่างเช่นจากการประชุมของโซนใต้นะครับก็คือประมาณ10ทีมเนี่ยก็คือ เราได้ฟัง ปัญหา
ครับ
ล้วนแต่เป็นปัญหาที่คล้ายคลึงกันหมด นะครับก็คือหนึ่ง บางทีมต้องมาแบกรับค่าใช้จ่าย นะครับ แล้วก็การหวั่นวิตกของทีมเนี่ยก็คือความชัดเจน ในเรื่องของ งบประมาณแล้วก็สถานการณ์ เรื่องของเศรษฐกิจที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการทำทีมเนี่ย ซึ่งมันจะต้องมีตัวปัจจัยเรื่องเงินเข้ามานะครับ โควิดก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็มาตรการต่างๆเนี่ยที่จะเป็นตัวที่จะ สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับสโมสร ก็ทำไม่ได้อย่างเช่นกรณีของ การเข้าดูของแฟนฟุตบอลนะครับ อะไรต่างๆนะครับการซ้อมของนักฟุตบอลนะครับซึ่งก็หยุดมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็นักฟุตบอลเอง ก็ต้องเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นแผนการซ้อมใหม่
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เรารับฟังมา
ครับ
แล้วก็ทีมปัตตานีก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นปัญหาอันเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับ
อยากฝากอะไรกับสมาคมฟุตบอลไทยครับเรื่องนี้
คือสมาคมฟุตบอลผมก็เข้าใจนะครับในฐานะที่เป็นที่จะต้องดูแลเรื่องนี้นะครับก็คือเราต้องการความชัดเจน ตอนนี้ที่สรุปในทีมก็คือความชัดเจนของ แผนการสนับสนุนทีมนะครับว่า จะสนับสนุนอย่างไรนะครับในสถานการณ์ในขณะนี้ก็คือว่าเราต้องการที่จะ ได้ยินคำตอบที่มันชัดเจน
ครับ
นะครับ เพราะเราจะได้มีการวางแผน นะครับก็คือการบริหารของสโมสรเนี่ยก็คือว่ามันจะมีรายได้2ส่วน ส่วนที่ได้รับสนับสนุนจากสมาคม นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสโมสรจัดหาเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ชัดเจนว่าสมาคมจะ support ประมาณสักเท่าไหร่ นะครับเราเนี่ยก็คือเราต้องหาอีกเท่าไหร่
ครับ
เราก็สามารถที่จะกำหนด ผู้เล่น
ครับ
นะครับกำหนดทีมได้
ครับผม
นะครับสามารถที่นำไปสู่ว่าเป้าหมายของทีมได้เลยนะครับว่าจะไปที่สูงขึ้นหรือไม่
ครับ
นะครับ
ในส่วนของปัตตานี FC ภายในทีมตอนนี้มีการเคลื่อนไหวก็อย่างที่นายกบอกมา แล้วก็ในส่วนของตัวกุนซือเนี่ยครับยังเป็นโค้ชโอมอยู่ไหมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
คือตอนนี้หลังจากที่หยุดพักหนึ่งสัญญาต่างๆก็จบสิ้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชเฮดโค้ชอะไรต่างๆก็คือสัญญาทุกอย่างมันก็จบสิ้นนะครับเริ่ม
ครับ
พอสมาคมประกาศว่า จะมีแข่งขันภายในกันยานี้นะครับด้วยเวลาสั้นๆ
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็คือเรา ทีมของปัตตานี FC เนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการพูดคุย
ครับ
นะครับแม้กระทั่งทั้งโค้ชโอม
ครับ
นะครับแม้กระทั่งคนอื่นเราก็ยังไม่มีการพูดคุย
ครับ
นะครับตอนนี้ที่เราพูดคุยกันก็คือบอร์ดบริหารนั่นเองที่จะคุยกันว่า เรามีแผนการอย่างไร
ครับ
นะครับเรามีแผนในการทำทีมอย่างไรบ้างก็แค่นั้นเอง
ครับผม
นะครับ
อยากให้ประธานสโมสรฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับผม
ครับก็ ปีนี้อาจจะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะแฟนบอลเองนะครับ ที่เป็นแฟนบอลปัตตานี FC ที่ให้กำลังใจกับปัตตานี FC มาตลอด นะครับซึ่ง ถ้าฤดูกาลนี้เปิดเริ่มแข่งขันเนี่ยด้วยมาตรการต่างๆท่านอาจจะไม่สามารถเข้ามาร่วมเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจทีมได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคนะครับซึ่งท่านก็ต้อง ติดตามนะครับข้อมูล นะครับแล้วก็อยากจะให้ นักฟุตบอล ทีมเชียร์นะครับแฟนบอลของปัตตานี FC นะครับ ก็ขอให้ เหมือนเดิมกับปัตตานี FC เคยเอ็นดูนะครับเคยสนับสนุน นะครับเคยช่วยเหลือก็อยากจะให้ เหมือนเดิม
ครับ
นะครับในส่วนของทีมเองนะครับก็ขอ ยืนยันจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ความสุขนั้นเกิดขึ้นกับแฟนบอลให้ได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ทุกสโมสรนะครับจำเป็นที่ต้องรัดเข็มขัดแล้วก็ลดขนาดทีมนะครับถ้ากรณีที่ เงินสนับสนุนนะครับไม่ได้นะครับในปีนี้ เงิน2ล้านอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของการทำทีมนะครับแต่ก็มีส่วนที่จะบรรเทาในการควักทุนควักเนื้อได้นะครับ ไปกันอีกหนึ่งคนนะครับผมไปเก็บบทสัมภาษณ์มานะครับเป็นอดีต คนที่เคยเข้าไปทำอุบลยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือพี่เก่งนะครับกวินวัฒน์เรือนบุรี ผู้ที่เป็น เจ้าของนะครับบริษัทเสื้อผ้ากีฬา IAM นะครับไปฟังกันว่าเขามี การแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมามีแนวทาง แล้วก็มีคำแนะนำอย่างไรสำหรับคนที่ทำธุรกิจกีฬานะครับ ไปฟังกันเลยฮะ
จริงๆแล้วโควิดก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆเราเจอพิษเศรษฐกิจมาตั้งแต่ปี 62 ปลายปีที่ผ่านมา เราได้มีการปรับเปลี่ยนปรับตัว เราคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของฟุตบอลเนี่ยช่วงนี้เหมือนกับการเรากำลังฝึกซ้อม training ละกัน รอเพื่อการแข่งขัน การแข่งขันจะกลับมาก็คือวันที่เศรษฐกิจมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนี้เราก็มีการพัฒนาสินค้า ปรับปรุงจัดระบบทำ team building ปรับเปลี่ยนองค์กรใหม่ คิดสินค้าใหม่ๆ เพื่อเตรียมรองรับในวันที่จะเกิดการแข่งขัน หรือวันที่เศรษฐกิจจะกลับมา พอเราเจอสถานการณ์โควิด ทุกอย่างมันหยุดชะงัก ผมเชื่อว่าทั้ง SME ทั้งเรื่องของวงการฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ที่การตั้งเป้าหมาย ถ้าเกิดเป้าหมายของการที่จะทำองค์กร หรือว่าสร้างทีมฟุตบอล หรือว่าสร้างบริษัทให้มันยั่งยืนเนี่ยผมมองว่าเราต้องมีการ training แล้วก็มีการซักซ้อมเตรียมพร้อมในวันที่ทุกอย่างมันจะกลับมา แต่ถ้าเกิดเป้าหมายขององค์กร เป้าหมายของทีม หรือเป้าหมายของบริษัท ก็คือการหยุดชะงัก หรือแค่เพื่อเงินเนี่ยผมมองว่ามันก็คือการหยุดทุกอย่างเลย คือไม่ต้องทำอะไร แต่เป้าหมายของบริษัทเราแอมเนี่ยเราเป้าหมายคือเพื่อเน้นความยั่งยืนทั้งเรื่องของทีมงานแล้วก็ขององค์กร และเราเชื่อมั่น เรามีความเชื่อมาตลอดว่า ทุกธุรกิจไม่ต้องกลับมา เรามีความเชื่อมั่นว่า เศรษฐกิจหลังจากที่โควิดกลับมา จะเกิดความคึกคักอย่างสูงมากในช่วงนั้น ดังนั้นตอนนี้เรามีการเตรียมพร้อม มีการพัฒนาสินค้าทั้งเรื่องของร้านกาแฟชื่อว่าขอบคุณครับ มีการเตรียมทำยิม Buffalo Fighter ทำสินค้าใหม่ๆแม้กระทั่งหมูปิ้ง สินค้าที่ทุกคนคิดว่าเสื้อผ้ากีฬาเราไม่ได้ทำเราก็ทำแล้วตอนนี้ มีการพัฒนาสินค้ารายอื่นๆ ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยซึ่ง เรารอจังหวะที่สถานการณ์กลับมานะครับในวงการวิ่งที่เราเคยเป็นเจ้าตลาด ตอนนี้ก็หยุดชะงักทั้งหมดอีเวนต์ไม่มียอดผลิตหลักแสนตัวต่อ1เดือนหยุดชะงักเหลือแค่หลักร้อยเหลือแค่หลักพันเท่านั้นเอง แต่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนวิธีการนำคนที่มีอยู่มองทรัพยากรที่มีอยู่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนระบบการจัดการใหม่แล้วก็เปลี่ยน mindset test skill กันใหม่ทั้งหมดแล้วก็ reskill กันใหม่ทั้งหมดครับ เราวางแผนไว้ตั้งแต่ 8 เดือนเนี่ยเรากะคือทิ้งทุนเลย ถ้าไม่ไหวเราคือกะหยุดละ แต่เราสู้มาตลอดเวลาทำให้ มีเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น ในเชิงธุรกิจหรือในเชิงฟุตบอลเนี่ยผมมองว่าทุกอย่างน่าจะกลับมาเนี่ยประมาณมีนาปีหน้า ทั้งหมดนะครับ แต่เวลากลับมาแล้วเนี่ยถามว่าคนจะรู้สึกตัวเมื่อเกิดการซื้อขายหรือเปล่าช่วงนั้นผมยังบอกไม่ได้ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเกิดการซื้อขายคือกลางปีหน้าเป็นต้นไป ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกธุรกิจต้องมีการปรับตัวพัฒนาสินค้าใหม่ แล้วก็วางเป้าหมายให้ชัดว่าเราต้องการทำธุรกิจเนี่ยเพื่ออะไร เน้นความยั่งยืนระยะยาวหรือเปล่า หรือว่าต้องการระยะสั้น ถ้าเกิดระยะยาวก็ต้องรีบวางแผนปรับตัว ถ้าระยะสั้นก็ต้องรีบเปลี่ยนกิจการทันที ผมมองอย่างนี้นะครับ มองนะครับในเรื่องของ ความเป็นนักกีฬานะครับมันเป็นโอกาสอันดีนะครับเรามองว่านักกีฬาปัจจุบันในเรื่องของกลุ่มเยาวชนหรือนักกีฬาที่เป็นดาวรุ่งเป็นช่วงโอกาสอันดีที่สุดช่วงนี้ที่นักกีฬาดาวรุ่งเสมือนเต่านะครับเสมือนเต่าที่กำลังวิ่งตามกระต่ายเป็นช่วงนักกีฬาที่จะต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพสร้างมวลกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแกร่งสร้าง skill ทักษะทุกอย่างให้มีความเตรียมพร้อมมากที่สุดตอนนี้นักกีฬามืออาชีพหรือความเป็น professional หรือ สโมสรใหญ่ๆนักกีฬาที่มีชื่อเสียงหยุดชะงักหมด ไม่มีเกิดการแข่งขันประสบการณ์หยุดชะงักหมดเป็นโอกาสอันดีที่นักกีฬาดาวรุ่งหรือเยาวชนหรือเด็กๆพร้อมที่จะ ลงมือฝึกซ้อมเตรียมพร้อมเมื่อ สโมสรหรือกิจกรรมกีฬากลับคืนมาผมเชื่อว่าตอนนั้นเด็กและเยาวชนหรือดาวรุ่งเนี่ยจะมีเวทีให้ได้แสดงออกแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราอ่ะเจ๋งพอหรือเปล่าในเวทีกีฬาการแข่งขันระดับใหญ่ๆธุรกิจเองก็เช่นกันครับบริษัทผมก็คือเป็นเพียงแค่เต่าผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เต่าอย่างพวกผมเนี่ยต้องมีการเตรียมพร้อมพัฒนาแต่เราจะไม่หยุดเดินเราพัฒนาเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะครับ เวทีแห่งการแข่งขัน มันพร้อมเราจะมีความพร้อมในการแข่งขันทำธุรกิจต่อสู้ในช่วงนั้นอย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ
พี่เก่งก็ได้ให้คำนิยามนะครับว่าเหมือนการซ้อมเอาไว้ก่อนนะสำหรับในช่วงนี้นะครับก็กลับมาปลดล็อกทุกอย่างแล้วเนี่ยทุกอย่างน่าจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับในเบรกนี้นะครับเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ